ท่าอากาศยานกรุงเทพหรือว่าสนามบินดอนเมืองเมื่อ 56 ปีที่แล้วนะครับ หนังเรื่องเป็ดน้อยของอัศวินภาพยนตร์ ไปถ่ายทำตรงนั้นครับ รับคุณจินฟง จากสนามบิน แล้วก็ขับรถคันนี้แหละครับออกจากสนามบิน มาดูถนนด้านนอกสนามบินครับนี่ครับสภาพถนนเมื่อ 56 ปีที่แล้วนะครับ ปัจจุคุณเมตตาจินฟงดาราจากต่างประเทศป้าหอมมลีวิไลประเสริฐคนขับรถก็คือคุณสมพงษ์พงษ์มิตร นี่แหละครับฉากที่เกี่ยวกับท่าอากาศยานกรุงเทพนะครับมาดูอีกที่หนึ่งนะครับเป็น สถานีขนส่งหมอชิด แรกๆเลยนะครับที่เดิมนะครับที่ใกล้ๆช่อง7ในสมัยนั้นนะครับ หนังเรื่องนี้ก็ไปถ่ายทำไว้เช่นเดียวกันนะครับเป็นฉากที่ คุณธนิน อินทรเทพนะครับ คุณจินฟงนั้นมาตามคุณสุทธิสาซึ่งกำลังจะขึ้นรถบัส กลับต่างจังหวัดนะครับก็วิ่งเข้าไปที่รถบัสนะครับนี่แหละครับรถบขส.สายที่7นะครับ คุณจินฟงกับคุณธนินมาดึงตัวไว้นะครับแล้วก็พาคุณ สุทธิสานั้น ออกจากหมอชิดนะครับปัจจุบันนี้หมอชิดตรงนี้ กลายเป็นที่จอดรถไฟฟ้าไปแล้วนะครับแล้วก็มาตรงนี้ครับ ทางรถไฟนะครับที่ข้ามถนนพระราม6นะครับ ข้างๆก็จะมีคลองประปาในปัจจุบันนะครับแล้วก็ที่เลี้ยวออกไปก็จะเป็นวัดสะพานสูงที่บางซื่อนะครับ คุณจินฟงก็พาคุณสุทธิสา มาจอดรถคุยกันตรงนี้แหละครับคุณธานินนั้นอยู่ตรงกลางนะครับสังเกตดูที่บนสะพานนะครับหลังจากที่รถไฟวิ่งผ่านไปแล้วนะครับพอรู้ว่ามีการถ่ายหนังนะครับ ก็จะมีคนที่มายืนดูนะครับที่บนสะพานนะครับมองมาที่ รถเก๋งคันนี้แหละครับเพราะว่าเขาถ่ายหนังกันนะครับสมัยนั้นกล้องถ่ายหนัง35 มม.ก็เป็นกล้อง ที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับก็เป็นจุดสนใจนะครับแล้วก็อาจจะใช้เวลาถ่ายนานนะครับ แต่ว่าคนที่ยืนอยู่บนสะพานก็ดูได้นะครับเพราะชอบอยู่แล้วนะครับส่วนการถ่ายเจาะนั้นก็จะเจาะไปที่3ตัวดารานะครับคุณสุทธิสาคุณธานินอินทรเทพแล้วก็พระเอกจากเมืองนอกครับคุณจินฟง ที่เป็นคนขับรถครับและนี่ก็คือหนังเรื่องเป็ดน้อยของอัศวินภาพยนตร์นะครับที่ ออกมาถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ อยู่3ที่ด้วยกันนะครับที่นำมาให้ดูในวันนี้ครับ